สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ภายใต้บริษัท Miss Grand International ของเรานะครับ ขณะนี้มีสินค้าภายใต้แบรนด์นางงามอยู่ถึง ห้า ชนิด ที่กำลังขายดิบขายดีมากสินค้าขาดตลาดนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือนี่น้ำพริกปลาสลิดแท้ๆตรานางงาม เป็นน้ำพริกปลาสลิดล้วนๆเลยนะครับทั้งกระปุกนี้มีแต่ปลาสลิดนะครับ ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะครับ มี สอง รสชาติเผ็ดมากและเผ็ดน้อยนะครับ มีแพคเกจจิ้งอย่างดีมีอลูมิเนียมปิดนะครับหนึ่งกระปุกแบบนี้สามารถมีอายุได้ถึง หก เดือนทีเดียวนะครับ กระปุกละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ใครสั่ง สาม กระปุกนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ อันนี้เป็นสินค้าอย่างแรกที่ขาดตลาดขณะนี้ล็อตใหม่มาแล้ว ใหม่ๆหอมๆเลยครับ อย่างต่อไปอันนี้ทันสมัยสุดๆนะครับ Hand Gel Plus นางงาม อันนี้คุณขาดไม่ได้แน่ๆนะครับ ขณะนี้ฆ่าเชื้อโรคป้องกันโควิด สิบเก้า และยังใส่สารบำรุงผิวมือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะครับอะโลเวล่าแบบเข้มข้น วิตามิน อี แบบเข้มข้น และนอกจากนั้นยังมี บี ห้า แบบเข้มข้นนะครับ ขวดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ถ้าสั่ง ห้า ขวดคูณไป ส่งฟรีทั่วไทย ขณะนี้สินค้าขาดตลาดล็อตใหม่มาแล้ว มีจำนวนไม่มากสั่งด่วนนะครับ ต่อไปนี่นะครับ Next Serum นางงาม สินค้าก็ขาดตลาดเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่คอเหี่ยว คอย่น คอเป็นเส้น คอมีเหนียงนะครับ คอย้วย คอพัง อันนี้เฉพาะทาคอไปถึงกกหูครับ จะตึงกระชับนะฮะ ขาวสว่างกระจ่างเนียนใสเส้นสาย สีดำๆมันจะหายไปและเหนียงก็ค่อยๆกระชับขึ้น อันนี้ทำมาเฉพาะใช้กับคอเท่านั้น เข้มข้นสุดๆนะครับ หลอดละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ สั่งหลอดเดียวก็ได้เพราะสินค้าขาดตลาดอยู่ช่วงนี้ อย่างต่อไปนี่ face serum นะครับ face serum นางงามขายดิบขายดีมาก อันนี้ขายแบบขายดีทุกช่องทางนะฮะ ล็อตใหม่มาถึงแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น lifting and whitening ครับ ช่วยทำให้ยกกระชับผิวหน้า และแก้ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะครับ รูขุมขนกว้างนะครับ และมีริ้วรอยมากมาย เป็นเซรั่มใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้ออื่นเลย สามารถทารอบดวงตาได้และบริเวณลำคอได้ด้วยถ้าใครไม่มีนะครับ เจลที่สำหรับทาคอนะครับ เรียกว่าประสิทธิภาพสูงมากๆ อันนี้ผมใช้เองการันตีได้เลย หลอดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษครับ ห้า หลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่เราไม่ขายครับ ห้า หลอดเราขายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแถมนี่นะฮะเซรั่มรักแร้นะครับ ฟรีอีกหนึ่งกล่องมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ใครอยากได้ชุดนี้นะครับ เพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท face serum นางงามนะครับ ห้า หลอดและเซรั่มรักแร้นะครับ อีกหนึ่งกล่อง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ฟรี ส่งฟรีทั่วไทยเช่นเดียวกันครับ แต่สำหรับท่านที่ชอบนะครับ เซรั่มรักแร้นางงามใช้อยู่ตลอดนะครับ จำหน่ายมาประมาณ สอง ปีแล้วนะฮะ กล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีทั่วไทย ใครอยากจะสั่งเฉพาะเซรั่มรักแร้นางงามก็ได้ สอง กล่องส่งฟรีทั่วไทย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ย้ำอีกทีนะครับ ผลิตภัณฑ์ทั้ง ห้า ประเภทนี้สั่งตรงที่ แอท N A W A T นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ และ N A W A T ครับ ช่องทางเดียวเท่านั้น คุณจะสั่งอะไรพิมพ์ว่าประเภทของที่คุณสั่ง เช่นน้ำพริกปลาสลิดนะครับอ่า Hand Gel Plus นะครับ Next Serum Face Serum พร้อมของแถม หรือเฉพาะนะครับเซรั่มรักแร้นางงาม สอง กล่องนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท บอกประเภทสินค้าหรือจะสั่งหลายอย่างก็ได้ และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อคุณได้ โปรโมชั่นนี้มีให้เฉพาะ สาม วันนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เอ้ากวักมือกวักมือกวักมือมาช่วยกันขายนะครับมา